สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะที่เราได้มารวมตัวกันในฐานะนักเรียนแพทย์อย่างเป็นทางการนะก่อนจบ ก็ดีใจมากๆเลยตลอด 6 ปีที่ได้เจอกับเพื่อนๆทุกคน แล้วก็ดีใจนะที่ได้ทำคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายก่อนที่จะจบ
ก็สำหรับปีหนึ่งนะก็เป็นชีวิตแบบนิสิตทั่วไปเลยนิสิตม.เกษตรก็คือใช้ชีวิตแบบอิสระมากๆอยากทำอะไรก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำก็เป็นแบบช่วงชีวิตที่แบบว่าได้ทำกิจกรรมหลายอย่างเลยทั้งงานเกษตรแฟร์หรือว่างานของทางม.เกษตรเองแล้วก็กิจกรรมแบบอาสาต่างๆที่แบบได้ร่วมทำกันในคณะเตรียมแพทย์เนาะ ก็ happy ดีแล้วก็แบบชีวิต joy ๆ
พักบ้างหรือยังเป็นกำลังใจให้อยู่นะ ขอบคุณที่อยู่ข้างๆมาเสมอ เหนื่อยไหมทุกวันเธอเก่งมากๆได้รู้ไหมก็ฉันภูมิใจทุกวันที่มีเธอ หากเธอล้มฉันจะรับ หากเธอลาให้เธอพัก หากเธอเหงาให้เธอมองมาที่ฉัน หากเธอท้อไม่ต้องกลัว เธอยังมีฉันที่คอยส่งใจไปให้เธอ ให้เพลงนี้เป็นเพลงประจำวันให้เธอฟังที่ไรจะเหนื่อยเท่าไรก็อยากจะให้หาย อยากให้รู้ว่าฉันจะอยู่ตรงนี้เติมพลังให้เธอ แค่เธอลองเปิดฟังมันทุกวัน วันที่ใจพังวันที่อะไรไม่สดใส ไม่มีใครอยู่ข้างๆเลยใช่ไหม ลองเล่าให้ฟังเรื่องราวอะไรที่แปลกไว้ อย่างน้อยมีคนรับฟังก็ยังดี หากเธอล้มฉันจะรับ หากเธอลาให้เธอพัก หากเธอเหงาให้เธอมองมาที่ฉัน หากเธอท้อไม่ต้องกลัว เธอ
ก็สำหรับปี2นะครับก็เป็นปีที่ต้องย้ายจากเกษตรนะครับมาเรียนที่พระมงกุฎเนอะก็มีทั้งเรื่องของการฝึกทหารฝึกนักเรียนใหม่นะครับเรื่องของรปจที่เพิ่มมากขึ้นในชีวิตประจำวันแล้วก็เรื่องของการเรียนนะครับที่เนื้อหาก็เพิ่มมากขึ้นด้วยจากตอนปี1นะครับก็เป็นปีที่กว่าจะผ่านมาได้ก็ลำบากมากจริงๆก็ดีใจที่ผ่านมาได้พร้อมกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ
บางทีเธอจะยอมใจเย็นๆและฟังฉันสักหน่อย บางวันที่ไม่เจอทำให้เธอต้องเงียบเหงาบ่อยๆ ไม่จริงไม่เลยยังไม่เคยจะไปหาใครๆ ที่อย่าไปคิดอะไร ก็อยากให้รู้เอาไว้
ก่อนนั้นเธอจะทำอะไรเธอใจถึงสปอร์ต ตอนนี้เธอจะทำอะไรฉันใจหายตลอด ไม่ดูไม่แลและไม่แค่เธอจะให้ฉันยังไง ก็จะไม่คิดอะไร แต่ฉันคิดได้ไหม Oh
อ่ะก็เครื่องมันแฮงไม่อย่างนั้นก็เน็ตกากเฟซมันล่มก็ลายรั่วอย่าคิดมาก อยากสื่อสารไม่ต้องพึ่งนกพิราบ แค่คิดถึงทำแค่นั้นฉันก็ทราบ จะไปอยู่ตรงหน้า จะไปหาแน่ๆเธอจะอยู่ที่ไหนจะเปิดไซเรนไปหาเธอแน่
จะให้ฉันคิดยังไง
แค่คิดถึงฉันเอาไว้
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม อยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกล ใจเธอวันนี้ไปเป็นของใคร หาไม่เจอ อยากอธิษฐานให้ปาฏิหาริย์วันนั้นกลับมาได้ไหม มีเธอมีฉันไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ที่ใด
ครับก็ในส่วนของปี 3 นะครับ ก็เป็นปีที่ ต้องมีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นมากกว่าปี 2 มากๆเลยนะครับ เพราะว่าต้องรับผิดชอบเรื่องทางการทหารนะครับ คอยฝึกรุ่นน้อง แล้วก็กิจกรรมทางทหารต่างๆนะครับ แล้วก็ต้องแบ่งเวลาเรียนด้วยนะครับ เพราะว่าอาจจะต้องมีการสอบในแต่ละบล็อกนะครับ แล้วก็มีการสอบรวบยอด ของ NL1 นะครับก็แต่ว่าโดยรวมแล้วก็เป็นปีที่สนุกมากๆเลยครับ
เธอเห็นขอบฟ้านั้นไหม สักวันจะพาเธอไป บนทางที่มีบางทีก็หกล้มไม่เป็นไร มีเธอเป็นเพื่อนร่วมทาง จับมือเคียงข้างไม่ห่าง แค่นี้ก็พอชีวิตก็มีครบแล้วทุกอย่าง ทำทุกวันที่มีงดงาม ด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง แค่เธออยู่ข้างๆ ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ถนนคือฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง ที่นี่คือโลกอีกใบ ที่นี่จะไม่มีใคร แค่เธอกับฉันที่รู้ว่าโลกนี้ เป็นยังไง ทำทุกวันที่มีงดงาม ด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลาย ทาง แค่เธออยู่ข้างๆ ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ถนนคือฉันสวยงาม
ปี 4 ก็เป็นปีสำหรับการเรียนรู้เลยค่ะ แล้วก็การปรับตัว เพราะว่าได้ขึ้นไปทำงานบนวอร์ดที่โรงพยาบาลจริงนะคะ ก็รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเจอเนี่ยเป็นสิ่งใหม่ๆ น่าเรียนรู้ทั้งหมดเลยค่ะ ได้เข้าใกล้ความเป็นหมอมากขึ้นอีกระดับหนึ่งนะคะ ได้เจอพี่ resident ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นรุ่นพี่วพมด้วยกันเองนะคะ พี่ๆก็น่ารักทุกคนเลยค่ะ พยายามสอนทั้งความรู้แล้วก็การใช้ชีวิตบนวอร์ดนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่รุ่นเราเนี่ยไม่ได้ไปทำร่วมกันก็คือการฝึกร่วมนะคะ อาจจะน่าเสียดายแต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ
ท่ามกลางคนที่มีอยู่เป็นล้าน แต่ทำให้หัวใจฉันมันกลับอ้างว้าง เหมือนว่ารอบตัวที่มันวุ่นวายกำลังค่อยๆหายไป ร้านที่ฉันเคยพาเธอไปตอนนั้น ตอนนี้ไม่มีใครมีเพียงแค่ตัวฉัน กับแก้วที่มันรินบางๆมันทำให้ฉันนั้นคิดถึงเธอ บรรยากาศเดิมๆที่เดิมๆทำให้ฉันคิดถึงใครอยู่ภายในใจอยู่ในใจยังจดจำทุกเรื่องราวภาพนั้นยังคงเป็นเธอที่ฉันคงไม่ได้เจอไม่มีทางอีกแล้ว อยู่คือฉากเดิมๆที่เดิมๆวันแบบนี้ทุกครั้งไปอยู่ภายในใจแค่ในใจยังไม่ลืมภาพอดีตรักนั้นที่เราเคยผ่านรักนี้ที่ไม่มีทางทำให้ดีกว่านี้
นะครับ
นึกเรื่องดีๆที่มีตอนนั้น
นะครับสิ่งที่ได้ล่วงเกินไปพวกผมขอขมานะครับ
ที่ฉัน
รดน้ำดำหัวเริ่มครับ หนึ่งสองสาม เอานะครับ
ก็สำหรับปี 5 นะ ก็เป็นปีที่พวกเราแบบ work life balance มาก เพราะว่านอกจากเรียนพวก minor แล้วเนาะก็มีเวลาพักผ่อน แล้วก็เอาเวลาพักผ่อนนั้นมาทำงาน แล้วก็หลาย ๆ คนก็ได้เป็นทั้งประธานชมรม หัวหน้าหมวด รวมถึงหลาย ๆ อย่างที่แบบมีส่วนร่วมเป็นหัวหน้าหลาย ๆ งานเลยนะ รวมไปถึง PCM Production ที่เราทำแบบยิ่งใหญ่ด้วย สนุกมาก ๆ เลยปี 5 ที่ได้ทำงานร่วมกับเพื่อนๆ
ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้ แต่ถ้าเธอไปด้วยกัน
สำหรับช่วงปี 6 นะครับก็เราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่เพราะว่ามีการกระจายไปตาม rotate นะครับแต่ก็มีช่วงเพชราวุธนะครับที่พวกเราได้กลับมาเจอกันครบทั้งรุ่นนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลย แล้วก็ปีนี้นะครับก็เป็นปีที่เพื่อนๆเนี่ยก็ตัดสินใจว่าจะไปอยู่ส่วนของสาธารณสุขหรือบางคนก็เข้ากลาโหมนะครับไม่ว่าเพื่อนจะอยู่ที่ไหนนะครับพวกเราก็คือวพมนะครับยังไงเราก็คิดถึงกันเสมอครับผม
หากวันนี้เธอมีใจฉัน หากว่าวันและเวลาที่เคยได้มีความหมายต้องหมดลงในวันนี้ อยากให้เธอนั้นได้รับรู้สิ่งที่มีอยู่ในใจเสมอมา อยากบอกกับเธอในตอนนี้ว่าฉันโชคดีเท่าไร ที่ได้รักเธอคนนี้เธอทำให้ชีวิตฉันมีความหมาย ขอบคุณที่ฟ้าให้เราเจอกันขอบคุณที่เธอไม่เคยปล่อยฉันไว้เพียงลำพังในโลกที่มันช่างโหดร้าย ขอบคุณชีวิตที่เคยมีเธอขอบคุณทุกครั้งที่เธอกอดฉันไว้ด้วยหัวใจให้รู้ว่าความรักแท้นั้นเป็นอย่างไร โปรดอย่าลืมวันที่เคยมีฉัน และจดจำว่าฉันเคยได้รักเธอ จนลมหายใจสุดท้ายชีวิตที่ไม่แน่นอนช่วยสอนให้ฉันได้รู้เวลาที่เหลืออยู่ช่างมีความหมาย ขอบคุณที่ฟ้าให้เราเจอกันขอบคุณที่เธอไม่เคยปล่อยฉันไว้เพียงลำพังในโลกที่มันช่างโหดร้าย ขอบคุณชีวิตที่เคยมีเธอขอบคุณทุกครั้งที่เธอกอดฉันไว้ด้วยหัวใจให้รู้ว่าความรักแท้นั้นเป็นอย่างไร หากพรุ่งนี้กลายเป็นเพียงความฝัน หากฉันไม่อาจลืมตามาพบเธอ โปรดจงรู้ไว้ในหัวใจ ว่าฉันรักเธอเพียงไร แม้ฉันไม่อาจจะบอกเธออีกแล้ว โอ้โห ขอบคุณที่ฟ้าให้เราเจอกันขอบคุณที่เธอไม่เคยปล่อยฉันไว้เพียงลำพังในโลกที่มันช่างโหดร้าย ขอบคุณชีวิตที่เคยมีเธอขอบคุณทุกครั้งที่เธอกอดฉันไว้ด้วยหัวใจให้รู้ว่าความรักแท้นั้นเป็นอย่างไร